เริ่มเลย
เอาเลยเลยเอามา
Project Red
เอา Project Red ยังไงคะ
ที่พูดได้แค่อะไรนะ
ใหม่
ไม่
และ
เก่าอะไร
อ่ะ
ท้าทาย
ท้าทาย
เอาโปรเจกต์นี้ยังไงครับ
ท้าทาย
Project Red
ก็ Project Red นะครับผมเป็นโปรเจกต์คู่กันนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราสองคน
เออ
แต่คือหนูแสดงไม่เป็นไงพี่
เดินหน้าหน่อย
ซึ่งพีเดินหน้าได้ไหมลูก
เออ
หนูก็แสดงไม่เป็นแล้วหนูต้องเล่นกับพระเอกพันล้านอีกหนูก็แบบ
หนูตื่นเต้นไหมหนูตื่นเต้นไหม
มีหวั่นหวั่น ตื่นเต้นมาก
หวั่นไหวกับเขาหรือเปล่า เอาพี่ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ่ะพี่หมูเนี่ย
อ๋อโอเคหนูเข้ามาเร็ว
พี่หมูเข้ามา
เติมได้ไหมครับ
เอา ขอบคุณ
พี่หมูเพิ่งโดนผีอำเมื่อคืนนี้ครับผม
เออ เอา
โพสต์ใน Facebook ผมก็เลยได้ทราบ ครับ
เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
ใช่ครับ ฝากเขาไป
อาถามพี่หมูเลย
ให้พี่หมูเล่าดีกว่าเรื่องหนัง
เอา เอางั้นโปรเจกต์
โปรเจกต์นี้
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
ก็ตอนนี้มีชื่อว่า Project Red นะครับก็จะมีเห็นว่ามีสีแดงอยู่
ค่ะ อ่าใช่
ครับก็เป็นสีสำคัญในเรื่องนี้ครับในหนัง
การตัดการตัดสินใจร่วมทุนของ
คุณ
พี พี Krit Entertainment กับ Billkin Entertainment ยังไงฮะถึงตัดสินใจร่วมทุนด้วยเลยนอกจากเป็นนักแสดงอย่างเดียว
บอกเยอะมาก โอ้ อะไรนะฮะ
น่าจะ
ร่วมทุน
น่าจะเป็นเพราะว่าได้ดูโปรเจกต์แล้วก็ชอบเนอะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็คนสนใจก็เลยร่วมกันอันนี้ผม
ก็ก็จริงๆจริงๆเป็นเป็นทางเป็นทาง
ทราบประมาณนี้
จี ดี เอส นะครับหมายถึงว่าทั้งพี่หมูและพี่โต้งอะไรเงี้ยพี่โต้งก็มาชวนมาชวนเราสองคนตอนแรกก็ชวนเราเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยรวมถึงพอเราได้คุยกันอะไรเงี้ยมันเราเราเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นมันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากจะ อยากจะมีส่วนร่วมในนี้ด้วยอยากจะลงมาช่วยทำอยากจะลงมาอยากจะลงมาทำให้มันให้มันพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยทั้งทั้งใน part ของหนังแล้วก็อย่างที่บอกว่า part อื่นๆที่มากไปกว่าหนังอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการอ่าร่วมทุนกันระหว่าง อ่า Billkin Entertainment พี พี Krit Entertainment แล้วก็ทาง จี ดี เอส อะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้อ่าในส่วนที่ที่อาจจะประกาศไปอาจจะมีเป็นเป็นส่วนของภาพยนตร์อะไรเงี้ยส่วนมากกว่านั้นก็ฝากทุกคนรอติดตามครับ
โอ้
อ่ะ พีพีลูกการร่วมทุนกับทางกับทาง จี ดี เอส ของ พี พี กิจ
ก็ดีใจครับ แล้วก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยว่าตั้งแต่ทาง จี ดี เอส ติดต่อมาว่าแบบอยากให้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วพอเหมือนทุกอย่างมัน develop ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเราก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบเป็นอะไรที่ใหม่มากที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็ดีครับหมายความว่า ก็ได้ร่วมทุนสร้าง
ดู
หนูจะเล่นเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ
อ่
อ๋อเรา
ไม่ใช่
า
เรามีอำนาจในการในโปรเจกต์นี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีเป็นแค่นักแสดง
อ๋อ
เราเห็นอะไรถึงตัดสินใจร่วมลงทุนด้วย
ก็ผมผมว่าตัวตัวตัวโปรเจกต์นี้จริงๆอ่ะผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ที่น่าสนใจมากน่าสนุกมากๆอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนที่ที่ที่อ่าพี่โต้งมาชวนทำแล้วก็เหมือนกับว่าจะได้ร่วมงานกับพี่หมูด้วยแล้วพอคุยกับพี่หมูอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออมัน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 คงน่าสนุกถ้าถ้าเราได้ได้ลงมาทำหนังเรื่องนี้ร่วมกันแล้วอย่างที่บอกว่าเราได้ develop อะไรอื่นๆมากไปกว่าหนังแค่หนังอะไรเงี้ยครับ
ครับ
รวมถึงทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
พี่หมูพอจะ spoil โปรเจกต์หน่อยได้ไหมฮะว่ามันเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงสำหรับโปรเจกต์นี้
ไม่ได้มีแค่ภาพยนตร์คนก็เลยเอ๊ะมันจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อะไร
มีแนวอะไรบ้าง
ก็มีแนวแอคชั่นก่อน
อ่า
อะไร
เออ action
อะไร
ต้องทำนะต้องทำนะ
เลย
อ่า
comedy
อ่า
เออ
ดราม่า
เออเออ
thriller
อ่า
เออ
suspense อะไรอีกอะมีอะไรอีก
โอ้ยหลายแนวขนาดนี้เลยเหรอ
หลายแนวหลายแนวเรา
เลย
หลายแนวมาก
เรายิงเฮ้ยเฮ้ยนี่มีช็อตละมุกให้ด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
โอ้ก็อ่ะแนวมีแนวอะไรบ้างพี่หมู
ผีมีผีไหม
ผีมี
เออ
มีไหม
มีละมั้ง
มี
ไม่รู้
เอา
มีหลายแนวมากเลย
แต่วี ที อาร์ ที่ปล่อยมาเหมือน challenge ความสามารถของสองคนนี้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะพี่หมู
พี่โต้งใช้คำว่าอะไรนะ
ก่อนก่อนเริ่มโปรเจกต์พี่โต้งเดิมบอกผมอย่างนี้สะกิดผมแล้วก็บอกว่า พี่จะใช้ค่าตัวของน้องให้คุ้มทุกบาททุกสตางค์
ก็ประมาณนั้น
เกินคุ้มไปตั้งแต่ คิว สี่ ครับ
โอ้ อ๋อสตาร์ทไปแล้วด้วย
ใช่ ตอนนี้คือเหลืออีก
จะจบแล้ว
จะจบแล้ว
นิดเดียว
ใช่จะจบแล้ว
สีแดงคืออะไรฮะ
สีแดงก็คือ yellow
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
เฮ้ย
มันมีมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องสีแดง
ไม่ใช่ อ๋อ ครับ
เป็นเป็นสีสำคัญในเรื่องเลยครับเป็นสีที่เด่นมากในเรื่องแล้วก็
อ่า
สำคัญยังไงความสำคัญมันคือยังไง
สำคัญยังไง
ยังบอกดีไหมอ่ะ ยังนะ
อ่ะก็ได้
อ่า
เดี๋ยวหนูจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเองค่ะพี่
อ่า
ได้
อ๋อโอเค สีแดงเหรอครับก็เป็นก็เป็นอย่างที่พี่หมูบอกเป็นสีสำคัญในเรื่อง
อืม
สีแดงสื่อถึงพลัง
เออ
อืมอืม
มันตีความหมายได้เยอะมากเลยนะสีแดง
ใช่ครับ
เยอะจริงๆครับ
ยัง
ตีไปทางไหนก็ได้ครับตอนนี้บอกแค่นี้
ในหนังหลายๆเรื่องก็มีเกี่ยวกับความรักบางเรื่องก็เป็นเรื่องของพลัง
อ่า
อ่า
เรื่องความโกรธเรื่องหลายๆเรื่อง
เอ้ยถึงความรักความรักมันจะเป็นด้ายแดงไหมฮะ
ไม่แน่
เออได้แดงว่ะ
เรื่องความรักหนูไม่รู้ไงพี่หนูไม่เคยมี
อ่า
เออใสใส
คือเป็นเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบยากมากเพราะเขาไม่ให้พูดเลยเลย
เออ
ไม่พูดเลยเลยแบบอะไรเลยจริงๆนะ
จะได้เห็นคร่าวๆเมื่อไหร่ดีคะโปรเจกต์นี้จะได้เห็นอะไรที่มันมากกว่านี้เพิ่มขึ้น
โอเคนี่จะ
น่าจะปลายปีนี้
อ่า แต่ตัดหลังนับจากวันนี้มันต้องไปจะมีการปล่อยอะไรออกมาไหมฮะทีละนิดทีละหน่อยจนกว่าถึงวันที่หนังฉายอะไรอย่างนี้
เนอะน่าจะมีปลายปลายปี
ไม่มีไม่มีปล่อยเลยครับ
เอา
น่าจะไม่มีปล่อยจนอีกทีนึงคือเข้าโรงแล้วก็ออกเลย
คือหนังฉายเลย เลย
แล้ว
เออ
น่าจะพอค่อยปล่อยแล้วพอ
ค่อยปล่อย
แบบ
จบแล้วเราค่อยมาปล่อย trailer ทีหลัง
เออ
อ่า
เซิร์ฟใหม่นะอัน
แบบ
เป็น
นี้คือคำว่าใหม่
ใหม่
เป็นเป็นความใหม่
ที่บอก
แบบใหม่
เออ
ของโปรเจกต์นี้
เออ
ครับ
โอเคงั้นฝากโปรเจกต์นี้นะ
ให้พี่หมูฝาก
ครับก็ฝากโปรเจกต์ Red Project นี้ด้วยนะครับ Billkin พี พี ครับ ใช้คุ้มทุกบาททุกสตางค์
เกินคุ้มครับผม
บิวกิ้นหรือพีพีครับ
ใจคือคู่เลยครับ โอเคขอบคุณคร
ครับขอบคุณคร
ับั
บ
อาถ่ายภาพ insert เดี๋ยวกุ้งกับพีคู่กัน
โอเคโอเคโอเค ทั้งสามท่าน
พี่หมูด้วยกัน
เอาสามคนก่อนนะ
insert ก่อน
insert ก่อน
พี่หมูโดนผีอำครับพี่หมูโดนผีอำ
โดนบีออม
ฮะเดี๋ยวให้สามเดี่ยวฮะ
สามคนพี่ขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งโอเคค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณนะคะ